เออ เอ๊ะ ไม่รู้ เอาพี่น้องสวัสดีครับผม <laughs> เราฟังแต่เสียงเอะ เออ เออ เอาจวด ไม่รู้แล้วครับ เอา จวด จวดทางนู้น ด้วยครับ คนหว่านยังไม่พร้อมครับ <laughs> พากันนั่งสบายใจเฉิบ <laughs> คนหว่านยังไม่พร้อมครับ คนประกาศไมค์พร้อมแล้ว แต่คนหว่านยังไม่พร้อม พี่น้อง วันนี้เราอยู่ที่บ้านสมุทรนะครับ ตำบลสมุทร อำเภอปราสาท สุรินทร์นะครับ อยู่แถวบ้านผมนี่แหละครับพี่น้อง มาบัตรแพ 150 ฝั่ง 101 นะครับ มาลุ้นกันพี่น้อง ว่าปลาขาวเยอะครับ ทุกปีครับ แต่ปีนี้รู้สึกมันไม่บ้อนให้เห็น ก็รอลุ้นกันพี่น้อง ชาแรกลงไปแล้วกันนะครับ พี่น้องเห็นบ้อนอยู่แถวนี้เองครับ เห็นบ้อนอยู่แถวนี้ อ๋อ จวดนี่ โอ้โห ขาดไปแล้วครับดู ฝั่งนู้นขาดไปแล้ว ไม่รู้ปลาอะไรแล้วครับ บึ้ม ขาดไปแล้ว เลาะฝั่ง มา ดูตรีสาวแหแรกก่อนพี่น้อง ยังไงครับ เป็นยังไงครับ แหแรก ปึ๊บ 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 พอได้ลุ้นไหมครับ พอได้ลุ้นไหมครับ ปลาเล็ก ลงแหทีนะครับ ซูมยูม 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 เนี่ยครับ <laughs> นี่ครับ หวานเจี๊ยบครับ ตรีคนล่าปลาจัดให้หนึ่งช็อตครับ ชาแรกไปเลยครับพี่น้อง เด็ดเลยครับ เด็ดเลยครับ ขาวจั๊วะ พี่น้อง ลุ้นพี่ใหญ่เตียวหน่อยครับ เอาโยกเข้าไปครับ มาไหมครับ มาไหมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ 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 ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ โอ้ โอ้ ผู้ใหญ่ นี่ เป็นผู้ใหญ่ต้องหากินหมานครับ เห็นไหมครับ ขาวจั๊วะ ปลากระจกหรือเปล่าเนาะ <laughs> อ้าว นู่นครับ เจ้านู่นก็โดนเหมือนกันพี่น้อง ปลาขาวเต็มแหอยู่ครับ ดู ปลดแซวสะกันอยู่ครับ อ้าว โอ้โห โอ้โห ถอดเสื้อแล้ว ถอดเสื้อแล้ว เฮ้ย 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 อย่า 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 พี่น้องเห็นเม็ด เห็นเม็ด เห็นเม็ดอยู่ในแหเลยครับ ถอดเสื้อรอเลย ว้าด มาลุ้นแหทีก่อนครับ อ้าว แหทีก็มีลุ้นนะครับ เออ ใส่ไม่ได้เมื่อเช้ายังไม่ได้ถอนนะครับมันเอื้อเอื้ออยู่เลย โอ้โหโอ้โอ้มันเกินปุยมุย <laughs> ตรีเอ้ยโอ้ตรีเอ้ย <laughs> กลับบ้านได้แล้วมั้งกลับบ้านได้แล้วมั้ง เออกลับบ้านได้แล้วมั้ง โอ้โอ้โอ้พี่น้องโอ้ <laughs> โอ้โอ้ที่ตั้งแต่จอมโอ้เออ <laughs> เอากลับบ้านได้แล้วกลับบ้านได้แล้ว เอาพี่น้องไล่ปลาใหญ่บ้างไล่ปลาใหญ่บ้างครับ มา แต่สอนเหหรือเปล่านี่ มีปลาใหญ่อยู่ในเหนะครับ เม็ดเม็ดอยู่ อ๋อฝั่งนู้นก็โดนครับ ขาวจั๊วดู คนยืนข้างหลังครับปลดปลาขาวๆในเหดู อ๋อผืนนี้โดนไหมครับผืนนี้ก็เข้านิดหน่อย ตัดสินใจซ้อนแหแล้วครับ ซ้อนไอแหเล็กซ้อนแหใหญ่ <laughs> โอ้นี่นี่นี่ พี่น้องชะโดมาแล้วหนึ่งครับชะโด นะพี่น้องโดดลงมาแล้วครับโดดลงมาแล้วสงสัยพร้อมงัด สงสัยพร้อมงัดบุชโอ้ยดูครับท่ามุดน้ำ เอาไปแล้วครับไปแล้วครับเป็นยังไงครับ โผล่ขึ้นมา นาวะ ภาษาเขมรนะครับแปลว่าไหนเนี่ย ไหนอ่ะประมาณนี้ครับ <laughs> ฮึบฮึบ ลุ้นครับลุ้นครับ นึกว่าปลาขาว ไปให้ครับ ปลาอะไรไม่รู้เลย เม็ดเม็ดอยู่เต็มแห เอาชะโดหรือช่อนนี่แหละพี่น้อง จับแล้วครับแต่ยังมองไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรมันอยู่ในน้ำ ขึ้นไปแล้วครับเหทียังไม่ได้ปลดเลย ปุ๊บ โอ้โห ปลาอะไรอะ มองไม่เห็นเลยพี่น้องเห็นแวบๆเดี๋ยวรอถามครับปลาอะไร เป็นปลา ช่อน <laughs> ปลาตัวหรือจะดอ ปลาตัวพี่น้องปลาตัว ปลาโกหกครับปลาตัว <laughs> ปลาช่อนนะครับภาษาเขมรเรียกไตรปลาตัว ดูครับดูเลาะฟังทางโน้นครับ ขาวจั๊วเหมือนกันพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกับอุชิตับดูครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สุ่มยูมครับทั้งปลาทั้งไม้นู่น โอ้โอ้โอ้อ้าวพอได้ครับ เอาดูเจ้านู้นครับเจ้านู้นครับขาวจั๊วะซุมยูมคือกันพี่น้องเนาะ อยู่ใกล้ๆกับตรีนะครับ แสดงว่าปลามันอยู่ตรงแอ่งนี้ครับนี่ ดูครับนี่ตรีอยู่ตรงนี้ครับ กอดปลาขึ้นแล้วครับกอดปลาขึ้นแล้วครับน่าจะเป็นปลาขาวนะครับ กอดขึ้นแล้วกอดขึ้นแล้วครับเลยตรีไปเลยตรีไปดู น่าจะเป็นปลาขาวนะครับตัวใหญ่อยู่ ปลาขาวครับ บังบังบัง เอาบังอีกครับโอ้คนตัวใหญ่ที่บังหมดเลยครับ <laughs> เอาปลาขาวครับพี่น้องโอ้ นี่ครับ เอาเป็นปลาขาวนะครับ นี่ครับ บางคนกล้ามใหญ่ครับตูดใหญ่ครับ นะฟากทางนู้นครับขึ้นฝั่งครับ ขาวจั๊ว เต็มพลาวะเนี้ยอยู่ครับดู ขาวสร้อยครับขาวสร้อยนู่นนะครับคนนู่นครับนู่นครับ คนไทยอะไรบ้าโบอยู่ฝั่งนู้นครับ <laughs> พี่น้องดูเสื้อม่วงครับ เต็มพลาวะเนี้ยอยู่ครับนั่งปลดอยู่ครับ นี่ครับเสื้อม่วงเป็นผู้ใหญ่บ๊อบนะครับดู ขาวจั๊ว เอาเลาะฟางครับขึ้นแล้วครับดู ปลาขาวปลาขาวอีกตัวหนึ่งครับ ขึ้นฝั่งไปทางนู้นแล้วครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ด้านหลังครับด้านหลังผมยืนอยู่เข้าเหมือนกันครับปลาขาว หลายตัวเลยครับ นู่นพี่น้องเห็นไหมครับขาวๆ สลัดครับสลัดเดี๋ยวดูที่เพลาหน่อยสิครับดูที่เพลาหน่อยครับ จะได้เห็นไหมพี่น้องจะได้เห็นไหม นู่นหลายตัวเลยครับ ดูแหทีอีกสักรอบนึงจวดนาว รอลุ้นครับน่าจะซุ่มยูมครับ โอ้พี่ใหญ่โอ้ดู นี่ครับ ผู้ใหญ่เตี้ยวครับ วันนี้วานแหเอาไปแจกลูกบ้านหมดครับ <laughs> ดึงดึงดึง ได้ยินแต่ดึง กอดแล้วกอดแล้วกอดแล้ว มันติดอะไรครับมันติดอะไรครับ เอาตรีตรีตรี ตรีไปช่วยก่อนไปช่วยก่อนโอ้ สงสัยกอดอะไรอยู่หรือเปล่าครับ หรืออะไรยังไง โอ้ดับเฮ้ยกระดับเฮ้ย เอาช่วยก่อนช่วยก่อนโอ้ นี่ เป็นทั้งเซียนแหและเป็นทั้งไลฟ์การ์ดครับ ผู้พิทักษ์ครับ ผู้พิทักษ์เซียนแหพี่น้อง <laughs> โอ้ดูแลผู้พิทักษ์ครับรอตระเวนช่วยเหลือคนอื่นด้วยครับ นี่ครับ พอเขาใช้พละกำลังและร่างกายที่ใหญ่ให้เป็นประโยชน์นะครับ เหลืออย่างเดียวครับยังไม่ได้ต่อยมวยครับ <laughs> โอ้ ตรีไปช่วย ตรี <laughs> โอ้ดีครับคนช่วยตลอดทุกงานไปแล้วเรือจมเรือจม <laughs> ทางนี้เรือจมโอ้ลำบากคนช่วยแล้วดิมัวแต่ช่วยทางนู้น ช่วยทางนี้ไม่ทันแล้ว โอ้ เอา ไลฟ์การ์ดครับเป็นไลฟ์การ์ดผู้พิทักษ์เซียนแหครับมาช่วยทางนี้ก่อนพี่น้องทางนี้เขามี ห่วงยางอยู่ครับ อ๋อ ใครเป็นใครไม่รู้ครับไปช่วยไว้ก่อนพี่น้อง น้ำใจครับน้ำใจ นี่ครับเซียนตรีนะครับตรีคนล่าปลา ผู้ปกป้องผู้พิทักษ์ <laughs> ถ่ายให้นานๆหน่อยครับ เอา รอลุ้นกันต่อครับพี่น้องเห็นแล้วเป็นปลาขาวนะครับ ผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์ ช่วยทุกงานช่วยทุกคนนี่ <laughs> กองเชียร์ นี่ช่วยได้แล้ว เป็นปลาขาวครับ อ๋อตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วไปช่วยมุดเขาบอกว่าใหญ่กว่าไอ้ตัวที่เราได้อีกบอกว่าดู เอาอีกแล้วครับ ขึ้นไปอีกแล้วปลาขาวครับ
มันบ่นแบบได้ปลาตัวนี้
ได้ไปอีกแล้วครับ โอ้ พี่น้องมา ให้ช่วยจับแหแล้วสงสัยครับ มา
ให้ลุงจับก็ได้เจ้าไป
น่าลุ้นน่าลุ้นครับแบบนี้น่าลุ้น ตำตึกตึกตึกอยู่อ้าวมีตึกตึกมีตึกตึกตึกอยู่ครับ ตำแห้งตำแห้งมา ลุ้นครับลุ้นครับ โอ้โหเอา บุบบับบุบบับแล้วครับไล่แล้วครับ เจอไม่เจอเจอไม่เจอกอดมาแล้วครับกอดมาแล้วครับดูจากทรง โอ้ปลาคอ <laughs> โอ้ปลาคอลายโอ้ปลาคอลายพี่น้อง จะดูครับ
ดูลาย
นี่ ปลาคอลายครับ เนี่ยเป็นชะโด นี่ ชะโดครับ พี่น้องดูเจ้านู้นครับไปเอาตรงไหนมาครับดูครับขาวจั๊วเต็มแหอยู่ดู เดินอยู่ฟากนู้นครับพี่น้องคนละฝั่งบังต้นไม้ด้วย ได้ยินเสียงเขาโคทางนี้เยอะเดี๋ยวไปดูบ้างครับ นะพี่น้องได้ยินเขาโคเขาได้อะไรโคทางนี้นี่ ไหนใครได้ปลาขาว โอ้ พ่อตะกี้ห่อให้เนาะ
มานั่งโมก็มาพ่วงมานั่งโมก็มาพ่วง
โอ้กองเชียร์เจริญเลย เธอเงยตีเลย ยิ้มยิ้ม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มานั่งก็ไม่ก็โมมานั่งไม่ก็โม
ดูครับยืนปลดสบายใจเฉิบเลยครับ โดนแน่นๆไปหลายทีครับ ดูครับซูมยูมเลยพี่น้อง ขาวจั๊ว ดูครับ ปลดแบบใจเย็นมากสบายๆชิวๆ แน่นครับ ปลดไม่หมดสักทีครับ เอากองเชียร์เยอะขนาดนี้
สวยสวยสวย
แกอยากหวานให้ได้เหมือนเรือทางนู้นเนี่ยอยากให้โดนแบบนั้นน่ะ
อยกองเชียร์ตัวมุ้ยใช่ไหม
เป็นสีสันครับเป็นสีสันครับ เซไดเนาะ โอ้สายเซไดพี่น้องดู ลากจระเข้ยังได้เลยนี่
ปองนาเตรให้โมติ
ทางนู้นครับฝั่งทางนู้นขาวจั๊วเหมือนกันพี่น้องดู อยู่กลางๆโดนปลาเต็มแหเลยครับดู โอ้
มาพี่ช่วยผมหน่อย
ดูครับดูครับเสื้อน้ำเงินทางนู้นโอ้ เต็มเพลาเลยดู
ปลาคว่ำมาเลยบอก
เอา
ปลาช่อนอยู่ตรงนู้นแน่นอน
เต็มเพลาเลยพี่น้อง
เนี่ยตรงพุ่มตรงนั้น
ดูสิยกไหมยกไหม ยกไหมยกไหมเออเฮ้ยเต็มเพลาอันเนี้ยครับนู่ นะพี่น้องปลดเสร็จแล้วมาดูสิรอบนี้ รอบนี้จะเหมือนรอบที่แล้วไหม โน้ยกปลาหน่อยโอ้ นี่ของประโคนชัยครับโอ้ ซุมยูมครับซุมยูม ดูทางนู้น ทางผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่เตี้ยวนู่เต็มแหเต็มอะไรอยู่ครับลูกขาวจั่วดู นู่นครับเรือสีน้ำเงินนู่ เรียกแกเลยโอ้เต็มแหเลยดิ
เตี้ยวสง่านะ
นู่นครับเห็นไหมครับดู สองผืนเต็มเลยครับอันเนี้ย เต็มเพลาครับโอเค หว่านแหไปแจกลูกบ้านครับไม่เป็นไรวันนี้ <laughs> อ๋อขึ้นอีก
เธอเมื่อ
ขึ้นอีกแล้วครับ ขึ้นอีกแล้วครับทางนู้น บาด
โอ้ได้เย็นนกนอกสโรบ้านเลย
ไปหลายตัวแล้วนะครับ ปลาขาวปลาขาว พี่น้องดูกระชัง ดูกระชังใส่ปลาขาวครับอู้ใส่บึก ใส่บึกได้100 กว่าโลนะครับ กระชังนี้ดูโอ้ <laughs> มาลุ้นนะครับรอบนี้จะมาไหม
เอาไปน้ำมันไปเนาะ
รอบนี้จะมาอีกไหมครับโอ้มาอยู่พี่น้องมาอยู่มาอยู่ แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไรครับ มาเรื่อยๆครับ ดูตาครับดูตาฝั่งนู้นลากขึ้นฝั่งไปแล้วครับเต็มเพลาอันเนี้ยโอ้ <laughs> ปลาขาวเริ่มเข้าแล้วครับ
เริ่มปูเลย
ครับไปแล้วครับฮ่าฮ่าไปแล้วครับพี่น้องเห็นเขาได้ปลาเยอะไม่ได้ไปแล้วครับดู <laughs> ดูครับไปฮ่าฮ่ากับเขาแล้วดู
บอลเหมือนเราได้
ดูทีมงานผู้ใหญ่เตียวครับจะขึ้นอีกแล้วครับรอบนี้เข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้าครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บรอบก่อนหน้านี้เต็มเพลาอะเนี้ยอยู่ครับรอบนี้เป็นยังไงครับ มาไหมมาไหมพี่น้องมาไหม น่าจะมานะครับ น่าจะมานะครับ ดูคนสาวนะครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ซูมยุ่ม เอาเข้าอยู่ครับเข้าอยู่ครับ ดูเสื้อสีน้ำเงินทางนู้นครับไกลๆนู้นครับ ไกลๆที่เขาล้อมกันอยู่ข้างนู้นครับขาวจั๊วะเลยดู โอ้เก๋เก๋ดูตัวอย่างเก๋ดูตัวอย่างโอ้โห เอาอีกแล้วครับทางนู้นซูมยูมอีกแล้วครับ ดูตัวอย่างเขาด้วยเก๋ดู <laughs> ดูครับอยู่ทางนี้คนเยอะเลยบอกไปฝั่งนู้น อ้าวเก๋ครับเก๋ก็ได้เหมือนกันพี่น้องอยู่ใกล้เขามันก็ต้องได้เลยนะ <laughs> นู่นครับซุ่มยุ่ม ดูตาหน่อยครับดูตาหน่อยครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยเบาเบาครับ20-30 ตัวครับนั่น ไม่ต้องเยอะมากมายครับเอาแค่พอปลดครับ เต็มเลยครับขาวจั๊วะพี่น้องมันได้ฟินได้บรรยากาศมากครับ ดูครับ พี่น้องลุ้นผืนนี้อีกสักรอบหนึ่งครับ มาไหม มาไหม มีติดอยู่ครับ มีติดอยู่ครับ โอ้ ดูตา โอ้ ขาวจั๊วะ อ้าว ทางนี้ก็ขาว ทางนี้ก็ขาว เต็มเต็มครับ เต็มเต็ม อ้าว ปลามันเริ่มเมาน้ำแล้วครับ เริ่มเมาน้ำ พี่น้อง เขาว่าฝั่งนู้นเงียบๆ ครับ ไม่ค่อยเยอะ หญ้าเยอะด้วยครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวไปดูหน้าฝายครับ นู่น เดี๋ยวไปดูครับ นู่น เขาล้อมตะข่ายเขียวอยู่ครับ เอา เดี๋ยวไปดูกันครับ นะ อยากออกกล้อง อุ้มให้หน่อย อุ้มโชว์หน่อย บ่าผลงานพี่น้องนี่ เย้ ปอด หว่านเองเหรอ
ครับ
ครับ บ้านมัน อะไรตัวหนึ่งครับ อะไรตัวหนึ่ง ทีมงานเสี่ยน้อยครับ ทีมงานเสี่ยน้อย พี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับทางนู้น นี่ครับพี่น้อง มาถามเขาเมื่อกี้ว่าไม่ค่อยเข้าครับ ที่ล้อมเนี่ย ไม่ค่อยเข้าครับ เงียบๆ นะ ไล่เก็บกันอยู่ครับ ปลาน่าจะเริ่มเมาแล้วครับ ปลาขาว สนามรวย เขาบอกดูผลงาน ดูผลงานผมก่อน เฮ้ยยา ได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่งครับ ว้าว ได้ปลาขาวตัวหนึ่งครับ ปลาขาวก็เงียบๆ แล้วพี่น้อง ก็น่าจะเก็บปลาขาวกันอยู่ครับ ก็เป็นบรรยากาศบ้านๆ เราพี่น้อง บัตรชาวบ้านเราจัดครับ แพ 150 ฝั่ง 100 นะครับผม ก็เอามาฝากกันแค่นี้แหละพี่น้อง ร้อนมากเลยครับช่วงนี้ เดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวดูพ่อใหญ่บ๊อบก่อนครับ สักช็อตหนึ่งครับ โอ้ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ปิดท้ายครับ ปิดท้ายหน่อยครับ เต็มอัญญะ นี่ครับ โดนฝูงครับ ใส่บ๊อบครับ